สวัสดีครับ มาพ้อกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะมาถ่าย มื้อนี้ภารกิจของแสงสว่างกะสิเอาไม้ลงเตาเผาถ่านในเตานี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่ไปขนไม้มาเมื่อวานครับได้สองเที่ยวเนาะครับพี่น้อง ก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกับการไปขนไม้มาเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิเอามาเตรียมใส่เตานี่แหละครับพี่น้อง นี่เตาใหญ่ๆนี่แหละครับ เฮ็ดงานยามเช้าครับ ช่วงบ่มีแดดครับ แต่ว่ามีฝนเนาะ อากาศเย็นสบายสบายครับ บ่ต้องตากแดดครับ แต่ว่าตากฝนแทนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่ ไปเบิ่งไม้กันต่อครับพี่น้อง ไม้ที่เราขนมาเมื่อวานได้หลายส่ำใดน้อ สิพอเต็มเตานี้หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งไม้นำกันครับพี่น้อง นี่ล่ะครับตอนที่ไปเอาไม้มาเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ก็กองพู้นครับอยู่ไกลไกลพู้นล่ะครับพี่น้อง เราก็ขนมาครับ เพราะว่าเอามาไกลนี่ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเป็นขี้ตมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็สิขนต่อติบัดเนาะพี่น้อง จากที่ไม้เราตัดมาเมื่อวานครับพี่น้องนี่ล่ะก็สิกองอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง คือสิพอเต็มเตาดีเนาะ นี่ครับพี่น้องมีแต่ท่อนใหญ่ๆครับ กับบรรยากาศยามเช้าฝนตกครับพี่น้อง อากาศเย็นเย็น เย็นจนหนาวพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เด้อพี่น้อง ก็สิเอาไม้ตัวนี้ล่ะครับลงเตาครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ถ่ายบรรยากาศการเคลื่อนไหวต่างๆ ภารกิจยามเช้า ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แสงสว่างนำแหน่ เพื่อเป็นการสนับสนุนก็อย่าลืมกดส่งดาวให้แสงสว่างนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ